สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวแม็คอีสานบ้านนา channel ครับ วันนี้ครับบ่าวแม็คพามาส่องเบิ่งเห็ดครับ พอแล้วครับดอกแรกนี่ครับ เป็นเห็ดหน้าแหลนะครับ หรือเห็ดหลังอ่อนนะครับ มีดอกน้อยๆโอ้อันนี้เน่า นี่ครับเน่าแล้วนะครับ ครับพี่น้องฝากติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปครับส่องเห็ดกันครับ นี่ครับดอกแรกแหกมัน ก็พองามอยู่ครับ ดอกนี้ครับ นี่ครับ ทางนี้อีกครับพี่น้อง สามดอกครับ นี่ครับ อืม ดอกนี้ครับโอ้ดอกนี้เถาแล้วครับพี่น้อง ขาหลุดเลย นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้กำลังงามเลยครับพี่น้อง ครับ อีกหนึ่งดอก งามๆเลยครับนี่ สวยงามครับติดตามครับ ครับพี่น้อง นี่อีกครับ สามสี่ดอกโอ้ดอกนี้แม่งกินหมดละ ก็ได้อยู่ครับ ครับ อันนี้สีหน่อยๆเนี่ย โอ้ย ติดหักใหม่ครับดอกนี้ครับบนใหญ่สักเถื่อ นะครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ สีสั้นๆแน่ด้วยครับไม่กันสั่นอู้พอดี ไม่กันสั่นเสียครับ บเก็บไฟครับ โอ เคครับติดตามครับ ครับพี่น้อง อีกหนึ่งหมูใหญ่ๆครับ นี่ครับ เออนี่ ครับนี่ หมูนี่หมูใหญ่ครับ นี่ครับโอ้อาจจะสั้นนี่เลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยตกซ้ำ นี่ครับ ดอกบานๆนี่ไงครับเห็ดลังอ่อนครับ โอ้อันนี้เท่า ได้ปะได้ บ่ได้ครับขึ้นล่าแล้ว ได้ดอกเดียว นี่ครับ ครับ หนึ่งดอก ครับ สองดอก โอ้อันนี้บ่ได้ครับอันนี้เน่า แต่ก็เน่าดอกนี้ ดอกนี้ก็เน่าครับ ติดตามครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อีกสามดอกครับ อีกคือจะกินแน่ครับ ครับ อึ๊บ ว้าว ได้การนะครับ ดอกนี้เท่าๆได้อยู่วะ ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับนี่ครับ ขาหักซ้ำ โอ้ยตก ได้คือเก่าครับพี่น้อง ครับ ครับ สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งคือสิเท่าตัว จะสิได้บ่ได้บ่อีกดอกหนึ่งก็ได้ คือสิเท่าแห้งได้อยู่ ครับ ติดตามครับ ครับพี่น้องเห็ดน้ำม่อมครับ สองดอกครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับดอกน้อยๆครับนี่ข้างในอีกดอกหนึ่งครับ เห็นไหมเนาะ สองดอกงามๆครับ อีกดอกหนึงครับข้างในครับพี่น้องเห็นไหมนี่ครับ ดอกงามๆเลยครับ นะครับ เห็ดหน้ามอมครับ ลักษณะดอกสีๆคำๆครับ เท่าๆครับ แข็งๆครับโอ้แต่ได้แบบนี้นี่งามเลยครับพี่น้อง ติดตามครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกน้อยๆครับ ดอกใหญ่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้อีกดอกหนึ่งครับซื้อปลายนิ้วครับสี่ครับ ครับ ครับ ฮึบ เก็บอย่างไรยังไงครับดอกแข็งครับ อ๋อ ครับ ดอกน้อยก็สิเอาแล้วครับพี่น้องดอกนี้เปิดเลี้ยวครับ ยานมันฟอครับ ดอกไงครับ ครับ หนึ่งดอก อู้ดอกนี้งามครับพี่น้อง ดอกนี้งามแห้งกำลังจุ่มๆครับ ดอกนี้ก็งามครับพี่น้อง จุ่มๆ นะครับ ติดตามครับผม มันหมานครับ ครับพี่น้องนี่อีกสองดอก เกือบพอเห็นครับ งามๆครับ ครับ งามๆครับ หนึ่งดอก นี่คือ เห็นไหมครับ นี่คืออีกสองดอกครับ เห็นไหมเนาะพี่น้อง อึ๊บอึ๊บ นี่พี่น้องอีกสองดอก งามอยู่ครับ ครับผมเจออีกครับ เออสามดอกยังไงครับพี่น้อง นี่ครับ มีดอกหนึ่งครับขาตะกาเลยครับ อึ๊บ นี่ครับ ครับ ดอกนี้ สงสัยเหยียบครับ โอ้ เน่าแล้วครับพี่น้องโอ้ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ครับพี่น้อง ผลงานของเราครับพอได้แกงหน่อยหนึ่งอยู่ครับ เนาะ กะเห็ดกำลังเริ่มออกครับพี่น้องนะครับ กำลังเริ่มออกนะครับ เนาะ กะ หลายชนิดอยู่ครับกะเป็นเห็ดหลังอ่อนเห็ดหน้ามอมนะครับเห็ดหน้ามอมนี่กำลังเริ่มออกครับ แล้วเห็ดคกนะครับ นี่ครับ เห็ดคกก็ได้อยู่ดอกดอกดอกหนึ่งครับนี่ครับ แล้วเห็ดหน้ามอมนะครับ สีลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนมากก็เป็นเห็ดหลังอ่อนหรือว่าเห็ดหนาเลนะครับนี่ครับ เนาะ ก็ได้อยู่ครับแกงหน่อยๆนึงครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าบ่หลายปานใดครับ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของบ่าวแม็คได้เฮ็ดคลิปนำเนาะครับเนาะ นะครับก็ จากนี้ไปนะครับก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งนะครับ นะครับไปเฮ็ดงานทางไกลก็ให้ได้เงินกลับบ้านหลายๆนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม